สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverSeer ฮะ วันนี้เราจะมาดวลการ์ด
มือผมอยู่ไหน
นั่น ยังไม่เอา deck มาเลย เรียบร้อยฮะ จังหวะนี้ มุกไปหนึ่งที
มาเลยครับ
ยูกินะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เด็ก
โอ้
แบงค์ดรีม
คิดถึงจังเลยฮะ ไม่น่าใช่แล้วปกคลิปก็ไม่ใช่แล้ว
แบงค์ดรีมเวอร์ชันเทสลีครับ
เทสสี่ฮะโอเคครับผมจะใช้การ์ดบูล็อกแล้วกัน
โอ้ my god
ผมจะให้คุณเลือก ถ้าคุณเลือกได้ GM ผมแล้วก็คุณก็เริ่มก่อนไปเลย
เออสปอย
อ้าว แล้ว deck ผม spoil ไปแล้วหนึ่งที ตั้งนอน
นอน
เฮ้ย เริ่มก่อนนะ
จบละ มันจบละ
เดี๋ยวมา จัวเลย จึบจึบโอเค turn จั่วเลยครับ
ผมเลยแฟกฮูดักเนต
มีอะไร จะจั่วเอ้ย
บัดดี้เป็นเบเรียล
ธงญี่ปุ่นด้วย
ใช่ครับ
ตึงจังเลยครับฟู่
แอบไปคุยขโมยมา
เอ้ย ยังไงกันนะ โอ้ไม่นะ สีฟ้า ทำไมน้องมาอยู่ในนี้ล่ะ
เฮ้ย สีฟ้า
กาแมวฮะ กาแมว ชาร์จจั่วผมมีทางเลือกอะไรไหม
เดี๋ยวฉันเลือกอะไรได้ไหม
จริง ฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกอะไรไม่ได้เลยครับ
เขาต้องตีได้แค่3รอบ
พันธนาการจั่วครั้งนี้ครับ จั่ว จบแล้วฮะ
<laughs> จบแล้วเหรอไวจัง
จริงฮะ กด skill ครับ G อะไรก็ไม่รู้
จีบูท
เอ็กต้าไล่เปิด4ครับ
ได้ครับ
ถือว่าเป็นวิว แต่ไม่มีวิวในหลุมนะ1 2 3 4จบแล้ว จบแล้วตลอดเลยฮะ
มือผมก็จะไม่รอดเหมือนกัน
จึ๊บจึ๊บถ้าสังเกต ผมจะให้คุณเล่นคุกกี้เสี่ยงทายกับผม แต่มันไม่ถึง จบแล้ว จบอย่างเดียวเลยฮะ จบแล้ว
จบได้ครับผมจั่ว
จบแล้ว เดี๋ยวทำอะไรดี มีแค่นี้ โคตรเหงาเลยว่ะ
ให้คุกกี้ทำนายกัน
มี Triple Attack
ได้เลยครับตีผมเลยหลายรอบ
ไม่
แต่คุณตีได้รอบเดียว
หยอกผมคอคนนี้ฮะ อีเซลกาดา battle ฮะ
ได้ครับ
ตีฮะ2 damage
เย่ เหลือแปดละ
เมื่อตีครับ ชาร์จ gauge คิว life แล้วก็เจอหนึ่งผ่านก็ได้
อันนี้เราเล่นแบบโอเวอร์ไดใช่ไหมครับผมจะได้ใจเกตแบบถูก
ใช่ เราเล่นแบบ overdrive กันก็ได้ เพราะว่าผมก็น่าจะจ่าย gauge บนอยู่แล้ว
น่าจะด้วย
มือผม7ใบ
โอเคครับชาร์จแอนด์ดอครับ
เข้า main phase ฮะ เด้งดึง กระโดดขึ้นมือ
โอ้ my god
อะไรครับ
ได้เลยครับเดียบอสรีชาร์เจอร์จ่าย2เลือดได้ชาร์จ 2จั่ว2ใบ
ได้เลย ดีจัง
ใช่ไหมต้องไปเลือด6ด้วยเหลือ6พอดีเป๊ะเลยเมื่อกี้พี่ตีมา
ใจดีอ่ะตีให้
จริงครับ ผมขอไอ้นี่เลยแล้วกัน
ไอ้นี่คือ
มังกรปีศาจแห่งความริษยาเอ็นวีจ่าย2 gauge
Envy งั้นเหรอ
ใช่ครับ นี่ไง
นายนี่เป็นมือขวาของเบเลียวสินะ
ใช่ครับผม Apple Envy
โอเคฮะ
คอนะครับลูปุสเทคเข้าสนามมีใบอื่นอยู่ได้ชาร์จ2 จั่ว1แล้วเลือกเป็น6จั่วเพิ่ม1
โอเค มีเพื่อน
จริงครับ
นายนี่เหมือนกาเมลของฉันเลยนะ
เหมือนแมวไม่เหมียว
เหมือนแมวเหมียวๆนะ
ได้เลยได้บ้าง
เลือดคุณเหลือตั้ง6เลยนะ
เดี๋ยวตั้ง6เหรอ
ใช่แต่เลือดผมมี
ไปเลยครับขอ3 gauge
ฮะ ดิสเกตผมเหรอ
<laughs> ดิส3 gauge ที่ทำเราก็ใจ2
ทำไมรู้นี่ตุนทำอย่างนี้ สังเกตของผม หมดละ อะไรนะครับเนี่ย
ใช่ผมต้องตัดเกมมันก่อนยังไงล่ะผมจะเล่นยังไงล่ะผมไม่ตัด
โอ้โห แล้วผมจะเปิดหูฟังผมยังไงครับเนี่ย
ไม่ต้องเปิดหรอกครับ
โอเคฮะ
ของอย่างนั้น คอเลยครับผม จอมเวทต้องห้าม เวลกาเลน เทคของเวลกาเลนบอกว่าจ่ายเลือด2หน่วยตึบตึบ
คืออะไรฮะ
call monster ที่เป็น1ใบที่เป็นcall monster 1ใบที่เป็นไซส์3จาก drop เข้าสู่สนามโดยไม่ต้องจ่าย cost บนมือดิ ชิบหายละ
อ้าว
จ่ายไปแล้วด้วย
คุณทำคอร์สเสร็จแล้วแล้ว การ์ดของคุณล่ะ
อ๋อผมไม่มีผมขอโกง
ไม่กด
ไม่กด
คอมาเฉยๆโอเคคอมาบังตรงกลางเฮ้
ใช่ ผมจริงก็อยากจะกดแต่มันไม่มีมันกดไม่ได้
อ้าวคุณไม่ยอมคีปแบเรียลไว้ในมืองั้นเหรอ
อ่านเทคผิดมาตลอดเลย
อ้าวจบแล้วฮะคลิปนี้ไปปิดคลิปเลยไหมฮะนี้
แย่แล้วเอาล่มไปก่อน
เอาล่มไปก่อน
อัมเบร่า
โอเค
อัมเบลล่ม
เอาเบลล่มฮะ
นี่ไง 2ใบเข้าสู่โซแล้วก็จ่าย2 gauge แพงมาก
จริงฮะ
ได้ล่มไปใช้ละ ปลดล็อกเทคหมาครับเอาตัวเองเข้าสู่โซ
ครับ
มังกรปีศาจ ใบอื่นเข้าไปเลยและหากเลือดเป็น6นะครับผมจะได้บวก10,000แล้วก็อีก defense อีก10,000
โอเค
จะเอาอันนี้ออกไปยังไงไปหา
ขอทับแล้วมูฟออกไป
มันล็อกมาก
นี่ มีเปล่า
ไม่มีอะไรเลย
อ้าวขวางทางล่มด้วยโอ้จบแล้ว เนี่ยแหละครับความผิดพลาด
ไม่นะเอฟเฟก
Move on the center
อย่างนี้เนี่ย
defense 10,000 ตึงๆฮะ
มี skill ทำลายด้วยสินะ counter attack
ใช่เป็น counter attack หน่อย
อุ้ยนี่ไงเปิดทางสู่โลกกว้าง
เอ้ย
<laughs> ตีไปเลย
เกินไปไหมนี่ผมต้องมาใช้การ์ดอะไรอย่างนี้กับ การ์ดอย่างนี้เหรอ
เปิดทางสู่โลกกว้าง
ตีไม่เข้าไม่ผมไล่โล่ให้ด้วย ยอดศึกเทวะคำรามอย่าลุกขึ้นมาไอ้หนุ่ม
What the ไม่จะไม่ต้องห้ามผม
ยกเลิกตีห้ามลุกอย่า
โอ้ my god
ผมตั้ง unfreezing เขาไว้
งั้นผมผ่านเทก็ได้ ผมไม่ยอมเสีย NV ไปหรอก
ทำไมคุณไม่ตีให้จีบูทผม
ไม่เอา
จัว
เนี่ยคุณรับไปเอาไม่ได้นี่หว่า
นี่มันอะไรกันครับเนี่ย
1,000
สายจั่วผมไล่ไม่ได้โอ้ ไม่ก็ ไล่ ฮิวหนึ่งจั่วสองเอ้ยฮิวสองจั่วสองทำอะไรไหมครับอ๋อไม่มีเกต
1.2ไม่มีเกตครับทำอะไรไม่ได้เลยครับ
ว้ายแย่ยังเลยนะ จั่ว
อัมเบลล่ม
ตอนนี้ผมมีเพื่อนสองคนอยู่ในหลุมที่เป็นกาก้า
<laughs> แต่คุณได้เทคตัวเดียวนะครับ
ผมต้องหาเพื่อนมาเพิ่มโดยการใช้นี่กัน จีบูทฮะ โอเคครับเพื่อนผมน่าจะมากันครบแล้ว12
ไม่นะเขาได้ทีมงานครบแล้ว
ทีมงาน จงออกมา
จงสูญสลาย
เซงบงซากุระ
งั้น
จูหนึ่ง
อะไรครับ
ดอ ดาบ
โอ้ my god
ทำไงกับอันนี้ดิ เลือด ขุด แมวนี่
เขาจะตีเราแบบห้ามเคาน์เตอร์สินะ
ใช่ลงชาร์จจั่ว เฮ้ยเพื่อนทำอะไรสักอย่าง ฮาวโอ้จบเทิร์นต้องทิ้งมืออีก ไม่ดีเลย ขอไปลดจำนวนประชากรเล่น แบทก็แย่ละกดเทค วันนี้มี นี่สองตัวนี้เลยคาวกับวิว
โอ้โหเขาตีต้องเกือบ10 รอบ
Triple Attack ที่ไม่บวกคีไม่ penetrate ไม่บวกล้าน
ได้ครับ เอฟเฟกต์ได้บอก
Battle Phase
นะ
Move
นอน NV ใบแล้วนอน
นอนก็ได้ แล้วก็สกิล
กันใบแต่ไม่กันนอน
ขึ้นบังคับขึ้น
ได้ครับเนี่ยเชนอันนี้
ชิว มันดอก
ได้โจหนึ่งด้วยใช่ไหมโจหนึ่งด้วยเย่ ได้เพิ่มหนึ่งใบ
ดีจังอะ
ไม่ได้ช่วยเลย
ไม่ช่วยอะ
ไม่ได้ช่วยเลย
ไป ดาบเปิดทาง penetrate
โอ้ my god ไล่ครับ
ครับ
เดียบอสคอนเวอร์ชันจ่าย2เลือดแล้วก็คอในดรอปนั้นไม่พลาดละ คอมาในดรอป
โอเค
โอเคแล้วก็ได้ชาร์จ2จั่ว2จากหมา
ได้
มันบอกว่าหากคอเป็นตอนเลือดหกหน่วยต่ำกว่าเราจะได้บวกหมื่นบวกหมื่นช่างมันเถอะเขาตีเป็นล้าน
โอเค ตี
โอ้ย negative survive
หน่อยแน่
ในเทอนี้ หากผมเลือดเป็นศูนย์ผมจะกลับเป็นหนึ่งอีกหลายครั้ง ก็ตายไป
เอ๊ะผมลืมมันมีฮิวนี่หว่า
เต็มสามตึบตึบ
ขออนุญาตฮิวหนึ่งฮิวสอง ทีสองที
โอเคครับ ยิงไม่เข้าผมถือลมบัง
โอเค เคาน์เตอร์ดาบ เมื่อมันใช้ไม่ได้ก็ขอมาไหม
จริงพี่
กาแมว ชาร์จจวด วัด แมวตี ฮิวหนึ่งแมวตี แมวตี
นี่ก่อนนะครับ
ตีตีตี
โอ้ กลับเป็นหนึ่ง
3 3 3ฮิวสามทำอะไรต่อ ไหม
เขาจะฮิวด้วยทำไมกัน
เมื่อการที่โจมตี ชาร์จหนึ่งเกตโอเค
ฮิวไปเลยครับเลือดมันเยอะมาก
ตี ชาร์จฮิว จัวต่อสู้ฮิว ลุกตีชาร์จฮิว จัว ลุกฮิว ตีชาร์จฮิว23จัว24โอเค โอเค โอเคทำไปทำไมวะเนี่ย
เยอะจังมือเยอะด้วย
โอเคครับ end phase ครับ
นะครับ
ต้องเหลือมือ8ใบเนาะ
เฮ้ยเขาบังคับเลยมือเป็นใบ ทิ้งไปหมด
หมอบหมอบหมอบ โอเคหมอบ หมอบหมอบ หมอบ หมอบกี่ใบแล้วนะ โอเค let's go to play
โอ้ my god
end phase ผ่านแล้ว
เทนโดร ชาร์จดีไหม ชาร์จดีไว้ ready to play
เป็นมือ8ใบ
ยากจังเลยนะ การที่เราจะเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งได้
ไม่ยากหรอกคุณคิดมากไหม
โอเค งั้นชาร์จเลย จบ
main phase เอาขึ้นมา
แล้วครับ
ครับ
เดี๋ยวบอสเคฟ
ไม่มีขัดครับเล่นได้เลยครับ
หยิบ ตามไม้หนู หมา2จั่ว2
ดีจังเลยครับฟู่
ยิงเลยครับ ทำอะไรต่อดีมีอะไรทันเยอะแยะไปหมดเลย
ยิงครับฟู่
เอานี้ละกัน เดียบอสโซ
ทำลายเพื่อนซะแล้ว
ทำลายไปเลยหมาน้อยชาร์จ2จั่ว2เลือด6ตับหว่าจั่วเพิ่ม1
เอ้ย
ทำเซลลจั่ว2ฟรี
เอ้ยลำแล้วไฟติด on fire
แล้วก็ ไล่ฟรีแล้วก็ชาร์จ2จั่ว2
เอ้ยชิวเกิน
ปั๊บ ไงล่ะ
เยอะจังเลยครับฟู่
จริงครับฟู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 ที่นอนเลยนี่
ว้าว
ได้ไป
นี่คุณจะปั่นเด็กคุณเล่นสินะ
ไปครับมันเธอสุดท้ายผมละ
ไม่เหลืออะไรแล้วสินะ ไปที่เกต
มันจะไม่มีเลยยังไงวะมันเปิดมาเนี่ย ไล่ครับดาโคนิกโอเวอร์ลอด
ได้ครับ DN
นี่ไง
ยังไงต่อฮะ มีอะไรมาต่อ
ขอครับ
มีแต่ตัวอันตรายทั้งนั้นเลย
กรันโตนี่
โอเคครับ
ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรเลยชีวิต
ตัวนี้เหรอ
ฮิวหนึ่งดีไหม ฮิวหนึ่งก็ได้เอ๊ะขอฮิวตรงนี้โกงหน่อย แล้วผมกดอันนี้ เลือดหนึ่งนี่เทคนิค ดูเกรดเรียงตามใจฉัน
หยิบ monster เท่านั้น มี Lost World อยู่ในนั้นหรือเปล่า เฮ้ย คุณต้องโชว์นะครับ คุณไม่มีอบิเกลกับแจ็คไนท์
อุ้ย มันต้องหยิบมอนนี่ว่าจบแล้วชีวิต นี่ก็ได้
โอ้ยห้ามเด็ดโอเค
อินพุต นี่แล้วก็เรียงได้ตามใจชอบแต่ผมไม่เรียงละ
โอเค เรียง
ยังไงผมก็ไม่รอด
เหยียบน้องทิ้งอ่ะ น้องเพิ่งลงมาเองนะ
ไปตายซะ
ขอเตอร์ฮะ
เออ
22
โอเค
อย่าทำร้ายผมเลย
หยิบอันนี้ขึ้นต่อจันใจง่ายละเข้าใหม่
อ้าว
<laughs> การโตนี่
ตี666คีย์ป่ะเนี่ย
มีแค่อันนี้
โอเค โอ้ย สบาย
สบายดีหรือเปล่า
ดีครับฟู
เปิดเฟส
มูสิ
ทำได้ไหมครับ
มูครับ มีอะไรไหมครับครับฟู พลัง
พลังแค่
8,000
8,000
พี่ดีเฟนส์10,000นะ
อุ้ย ตายฟรีสินะ
ผมมีฟิวเจอร์พาเลต
โอ้นี่การบอกว่าการเลสการถูกยกเลิกเอามีการทำลายด้วย บายบายตายซะ
นี่การนี้มันตึงจริงเลย
จริงครับ เขามีเบลนั้นหรือเปล่านี่เลย
ไปไหน
เดี๋ยวบอสคอนเวอร์ชันคอ
แล้วไงต่อ
อะไรไหมครับ
ไม่ครับ ไม่มีครับ ไม่มีตัดเวท อีกแล้วเล่นการอันตรายแล้วอู้
เฮลบริส ใบใหม่ขออ่านเลยมันบอกว่าให้วางทับแล้วก็จ่าย2เกตเป็นค่าคอร์ส แล้วก็ว่าเมื่อเลื่อนเหลือหนึ่งหรือต่ำกว่าสามารถเขาจะคอการ์ดใบนี้จากมือได้โดยจ่ายค่าคอร์สแล้วก็ มอนเตอร์มังกรปีศาจทั่วไปบนสนามของเราไม่ถูกทำลายไม่ถูกนำกลับขึ้นมือแล้วก็ไม่ถูกลบคีย์ด้วย แล้วหากมีเลือดหนึ่งหน่วยหรือต่ำกว่ามอนเตอร์มังกรปีศาจทุกใบได้รับ penetrate และ critical เหล่านั้นจะกลายเป็น666 cri
คุณว่ายังไงนะ
ใช่ครับ
งั้นคุณเอาสิ่งนี้ไปเลย
บอดเดอร์
หูฟัง
บอดเดอร์หูฟัง
ในตำนาน ตำนานนะฮะฮาฟู ทิ้งอะไรดีเนี่ย ทิ้งเงี้ย ลาก่อน รีไซเคิลกองใส่หน้าไปหนึ่งที
ถุย
เป็นไงล่ะนายต่อต้านพลังหูฟังได้หรือเปล่า
แย่จัง ผมไม่มีโอกาสรอดแล้วสินะ
มีอะไรไหมฮาฟู
อ๋อ ตีก็ไม่เข้า กัน
อ๋อโอเคโอเค
ผ่าน
เชิญจัว จบแล้วสินะ
ผมขอใช้สิ่งที่เรียกว่าไอ้นั่นเลยแล้วกัน
ไม่ชัด main phase
นะครับ
ไร
ตัดเวทตัดใจ
คอร์สด้วยครับขอคอร์สด้วย
2 เกต
ไม่นะ
หากเลเวลเซล4ห้ามไล่ซ้ำ
ไหนอะ
ไม่มีครับ
โอเคมีจีบูส โอ้
ไม่ยอมไม่ยอม
ไม่เป็นไรผมคิดไปแล้ว
โอเค
ผมเก็บ item ไว้ เคาน์เตอร์ เกตโม่คนที่ผมชอบที่สุดน่ะเหรอแน่นอนผมชอบคนนี้
โอ้ my god
ผมชอบไวเวิร์นน้องสีเขียวมันเก่งมาก ลงไป เรียบร้อย ขอ battle เฮ้ย ขอ battle อะไรวะ เชี่ยลืมกดเทค แต่ว่าเดี๋ยวก่อน ยังทันอยู่นี่ครับกดก่อน battle
วาร์ปจัด โล่เอามาเป็นโล่มังกรแบเรียล
ขึ้นเทค
ได้ครับ
จั่ว
เอาเลยครับ
ตีละ
มาเลยครับ
มามีเพน มีเอ้ยไม่ใช่ item คนละอันละ defense
Defense แค่ 13,000
แต่เก้าผมตีเลขน่ารักจัด ไหล
so good
ไม่มีตีครั้งเดียวเลยจบสู้ยิงไลท์
โอ้ไม่เข้าไม่ล่ม เฮ้ยเขาจีเราไม่เข้า
บ่ายเอ้ยนี่เราเล่นการ์ดอะไรกันเนี่ย เอามันออกไปก่อนไปนี่แน่ไม่ตี
อุ๊ย โอ้จบแล้ว
ชาร์จ ไลท์ จัวจบสู้
เอลกีโฮเต้ผม
อี 24เฮ้ยใบนี้ผมมาพอดี
เอาเลยครับเชิญเลย
เปิดสี
เชิญ ขอได้เลยครับ
สองใบ โอเคไม่มี ตีไปเข้าก็ ผ่าน
โอ้ยลุกดอไม่ช้าแต่ดอแล้ว
ยิงเปล่า
จริงครับ
จบแล้วผมโดนคนเล่นกาก้าบอกกำหมัดแล้วนะพี่
Attack Phase
เฮ้ย ทำไมมูฟ
นี่มาแค่นี้แหละ เหมือนเดิม ทำอะไรไหมครับ
ไม่ครับ
ทำอะไรดี
ทำอะไรอ่ะมีอะไร
ตีตัดเกตยิงเลือดเอ้ยเดี๋ยวมันได้จั่วปะเนี่ย
เอ๊ะ
มันได้จั่วตี
นี่คืออะไรครับ
เฉยตี666คีแบบมีเพเนเทรตด้วย
อ๋องั้นเอาโล่ยอดศึกเทวะคำรามแบบเทสดีไปแล้วกัน มีตัดเวทไหม
Oh my god
มีตัดเวทไหม ตัดเวทอ่ะนายมีไหมล่ะ
ชิบหายแล้วตัดเวทเหรอผมตัดได้หมดแล้ว
ใช่ไปตามหมดแล้ว
ของพันนั้น
ไล่มา2ใบแล้วยังมีอะไรอีก
ตัด3เกียร์เลย
ฮะ
ตายง่ายๆนั่นแหละมันบอกเริ่มหนึ่งมันต้องจ่ายคอร์ละตัดสังเกตเลย
ฮะ อะไรเนี่ยนี่คุณ
<laughs>
โอ้โหคุณ test ดีใส่ผม ยกตีห้ามอย่าลุกนะอย่าลุกพอแล้วพอแล้ว
ตีจัว
666คีย์ไหมครับ
ใช่ครับ616คริ
แล้วอย่างนี้ถ้าคุณตีมาจั่วนี้ใครชนะครับเนี่ย
ผมตายก่อนเดี๋ยวบอกเมื่อตีจั่วละ
ให้โลอีกหนึ่งใบ
โถ่ย ทำไมไม่ขึ้น
อันนี้คืออะไรครับอันนี้คืออะไร
ฮะอ๋อไม้ตายมันบอกว่าตีไป2ครั้งแล้วก็
อ๋อ
จ่าย2เกตยิงเท่าคริของแบเรียล
โอ้ยไม่มีอ่ะมือพร
ฮิตเดียวเอง
เทพอะไรไม่มีฮิตเดียว
ฮิตเดียวเอง
ไม่เอาไม่เอา ผมเกือบพ่ายแพ้
ถ้ากองเหลือ2นะแบบนี่เจ็บใจนัก
คุณเทสดีคุณชาร์จจั่วเปล่าเมื่อกี้
ใช่ครับ
ฮะ
ชาร์จจั่วไหนผม
เข้าเธอสุดท้าย
ไม่ชาร์จ
โอ
ดอยเฉย้
ยจบแล้ว
ได้ดอยเฉย
เนี่ยคุณต้องคำนวณเด็กเหลือ3ใบนะครับน้องๆก็อย่าลืมไปให้เหลือสัก 3-4 ใบแล้วกันจะได้ไปเด็กเอาเหมือนเขานะฮะ
ใช่ครับ
หนี เดี๋ยวผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าค่อนข้างรั่วพอสมควร
จุใจ
ก็จุใจได้ครบทุกอรรถรส มีทั้ง first turn ไม่ได้กดเทคก็ไม่ติดฝั่งนู้นก็อยู่ดีก็ลงโลกามาพุ่งๆแล้วก็อยู่ดีก็ไล่โลใส่บอกยา item มันเก่งเกินผมกลัวแล้วก็ประมาณนี้แล้วกันฮะ คอนเทนต์ครับเดี๋ยวคลิปนี้เขียน description ว่าเน้นฮาแล้วกัน
เน้นหาแล้วกัน
โอเคครับผมขอบคุณมากครับเราไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป
ครับ สวัสดีครับ
ครับ